สวัสดีครับผม ปะกับช่องไอ Dy Suttiparpa นะครับผม กิ๋นข้าวกั๋นแล้ว หล่นมาฟั่งถ่าย ครัวก็ดีขาย
วันนี้พี่น้องศรัทธาน้อง
อันนี้ วัดพัฒนาตัว วัดหนองเงือก ตำบลแม่แรง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนนะครับผม วัดพัฒนาตัวอย่าง ปี พ.ศ. 2542 จังหวัดลำพูนนะครับผม วันนี้ส่งสการตุ๊ลุงนะครับผม เดี๋ยวฟังโฆษกประกาศว่าตุ๊ลุงจื้อหยัง
เอาดังๆ เฮงๆ เพราะมันไม่หาบแต่เนาะ สองคนตรงกลางเลยเนาะ
ตอนนี้กำลังเตรียมขบวนนะครับผม
มันตั้งตะวันน่ะ
กำลังจะเริ่มขบวนนะ เดี๋ยวแรกจูงตุ๊ลุงไปตี้ เปิ้นฮ้องหยัง
เดี๋ยวจะมีเลขประสานงานเอาห้องก็บอก เดี๋ยวหมู่กล้องกองกำลังขึ้นรถอยู่
ปะรำพิธีก็ว่าเปิ้นฮ้องหยัง ตี้เปิ้นเผาอะ เปิ้นฮ้องว่าตี้ฌาปนกิจนะครับผม ตรงนี้ก็เปิ้นเลอะนะครับผม ตอนนี้อิ่มหนำสำราญกั๋นละ เดี๋ยว
มาแล้ว
ลากกั๋นไปนะ ตอนนี้รอ เดี๋ยวก็จะเริ่มลากกั๋นไปนะครับผม ตอนนี้กำลังรอเครื่องแห่ขึ้นรถอยู่นะครับผม
เมรุกู่น้อย มูลค่า 100,000 กว่าบาท เอาจัดถวายตุ๊ลุงสมดังเจตนาตี้ตุ๊ลุงวอนได้ตั้งไว้ ลูกหลานก็จัดเต็มตี้ ศรัทธาน้องเอ๋ยก็เต็มตี้ พี่น้องลูกศิษย์ลูกหา แม่สาย เจียงฮาย เมืองแดงหลวง ศรัทธาสันหลง เกาะจ๊างก็เต็มตี้มาด้วยใจ๋หมด พี่น้องเฮาตังหลายเนอะ ทุกท่านทุกคนมาด้วยใจ๋หมด มีใผได้รับสิทธิ์จากรางวัลสักคน เนี่ย แล้วก็โปรยทานนะ ลูกหลานไปลืมเนอะ เอาโปรยทานไปโปรยปุ้นเนอะ ตอนวางไม่เขียนมานะ
คนนักนะครับผม มาส่งสการตุ๊ลุงวันนี้
เจ้ามาส่งตุ๊ลุงกำอะ
ผมอยู่
โปรยทานเอาไปโปรยตอนวางไม่เขียนตอนที่ประชุมเพลิง
กับตุ๊ลุง
3 โมงนะ เอาไปเกมมาดีน้อย
แปลว่าตุ๊ลุงเปิ้นประกาศอยู่ไหน แปลว่าตุ๊ลุงเปิ้นประกาศอยู่นะครับผม
เดี๋ยวได้เก่งไปนะครับ จะไปเราตังในพ่อเปล่าอ่ะ ไปได้รอตังในก็ตังในเรียบร้อยก็เอาอ่ะ อ่านว่าปลัดนาที ปลัดเล็กบอกมาเนอะ พร้อมหรือยัง ตังในพร้อมก็คืนได้ เอาคุณหลายนะ เอาแต่เวลาเป๊ะๆ มันได้ เอาคุณมันหลาย เอานาบุญ เอาบุญเต็มตี้ งานศพมีงานเตอเดียวยิ่งดีตี้สุด งามตี้สุด สวยสดงดงาม บุญบารมีตี้สุด เฮาจะอยู่เทินมาเป๋นครั้งตี้สองนี่แล้ว ศพมันต๋ายเตอเดียว
เดี๋ยวได้เตียวไก๋อยู่นะครับผม ขอนั่งก่อนนะ
เตอเดียวเดียว งานศพเนี่ย งานเนี่ยมันมีหลายเตอ งานวันเกิด งานกิ๋นแขกหมั้นใหม่ งานเฉลิมฉลองกฐินผ้าป่า
นี่ก็งามนะครับ
มันมีหลายเตออยู่ในงานศพ ตุ๊ลุงเฮาเตอเดียวเนี่ย มีเสาเตอตี้สองแล้วนะ ฉะนั้นพี่น้องศรัทธาเฮารับอานิสงส์ด้วยกั๋นเน้อ เอาบุญเอากุศลแต๊ๆ ครั้งสุดท้ายตุ๊ลุงเฮาแล้ว ตังหน้าว่างนะ เออ ตังหลังนี่แอบกลับมาตังหน้า ว่าเด้อ ตังหน้าว่าง ว่าหลานเปิ้นมาบอก ตังหน้าว่างอยู่ เดินตังหน้า เดินไปตังหน้าก็ได้เนอะ ตังหลังมันจะอัดกัน สบายนะ ใผใจ๋ดีบอกเนอะ อสม. หนองเงือกก็เต็มตี้นะ
ไป เตียว
ใผใจ๋ดีบอกเนอะ ถ่ายให้ดู ไปเดินหน้าหายไป มันจะเกิดมัน เอาพอสัญญาณห้องเนอะ ได้เวลาก็รับนาที
ก็รับ แห่ก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับผม เตียวไปดูขบวนตังหน้ากันนะ
ติดต่อมาด่วน
ประชาชนเยอะขนาดนะครับผม ตึงชุดขาวชุดดำวันนี้นะครับ บ่ต่ำกว่า 1,000 คนนะครับผม มาส่งสการตุ๊ลุง เดี๋ยวผมไปอ่านป้ายจื้อตุ๊ลุงก่อน <laughs> วัดหนองเงือก ตำบลแม่แลง อำเภอป่าซางเนาะ ตุ๊ลุงอายุได้ 76 นะฮะ <laughs> พรรษา 56 นะครับผม เดี๋ยวผมไปดูก่อน ก็คนนักนะครับผม ขบวนยาวขนาด ต้องไปดูตังหน้าขบวนเลยนะครับผมเนาะ นี่เริ่ม ขบวนเริ่มเดินไป ณ เมรุชั่วคราวนะครับผม ของบ้านหนองเงือกนะครับผม อันนี้เป็นการลากจูงแบบประเพณีล้านนานะครับผม นะครับ อ่ะ ก่ำลังเริ่ม เปิ้นมาแบกหามแล้วนะครับผม ใจ๊รถเอานะครับผม มันก็บ่ปอไก๋เต้าใดนะครับผม ประมาณสัก 500 เมตร 300 เมตร บ่เถิง 500 เมตร ผมจะถ่ายหื้อดูตังหน้าเลยนะครับผม เดี๋ยวว่ามาหันขบวนตังหน้าเนาะ แดดก็ฮ้อนอยู่นะครับผม แดดดำนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะไปดูป้ายของตุ๊ลุง ตุงสามแห่งปอไปตังหน้าแล้วนะครับผม ตอนนี้ปุ๊บนำหน้าไปปุ๊บละ เดี๋ยวผมไปเซาะอยู่ฮ่มถ่ายนะ นะครับผม อันนี้ตุ๊ลุงเปิ้นบ่ได้เขียนจื้อบอกนะครับผม เดี๋ยวรอโฆษกประกาศเนาะ เซาะอยู่ฮ่มถ่ายมุมงามๆ หื้อรับชมเนาะ อยู่ปืนเก๊าลำไยเนี่ย เย็นหน่อย ตากแดดนักดีเมื่อยนะครับผม อยู่มุมนี้ถ่ายหื้อรับชมกันนะครับผม สาเนอร์ ต้องบอกหื้อเบรกกันก่อนนะครับผม ขบวนกำลังเคลื่อนมา กิ๋นข้าวแล้วยังบ่ตัน <laughs> ยังจุกอยู่เลย <laughs> ยังบ่ตันอิ่มนะ <sighs> ครัวผมก็ได้ขาย ผมเมื่อกี้กั๋นแต่เจ๊านั้นนะครับผม ผมก็มาไปเอางานแล้ว ผมก็ได้กิ๋นนะครับผม ครับ เดี๋ยวเปิ้นรอตังหลัง ขบวนก่ำลังเริ่มค่อยๆ เคลื่อนกั๋นมานะครับ บ่ต้องฟั่ง เจ๊าอยู่ ก่ำลังเตื้องป๋าอยู่ ครับผม ใผรับชมก็จะไปลืมกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์หื้อตวยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปหื้อรับชมแหมเยอะนะครับผม ผมไปทั่วจังหวัดลำพูน เจียงใหม่นะครับผม เดี๋ยวต่อไปก็จะไปลำปาง แล้วก็เจียงฮาย แล้วก็พะเยา น่าน อะหยังก็แป้ เดี๋ยวก็จะทั่วภาคเหนือนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเริ่มไปถ่ายทำหื้อรับชมกั๋นนะครับผม ถ้าผมมีเวลาว่างเนาะ แต่เพราะผมก็ต้องขายครัวตวยเนาะ แต่พยายามจะหาว่างหื้อได้นะครับผม เพราะงานเผาศพตุ๊เจ้านี่บ่ค่อยมีล่ำมีเนาะ ตางเหนือ แล้วก็บ่ค่อยมีคนถ่ายทำลงยูทูบเหมือนผมเนาะ แล้วก็ยอดไลก์ ยอดวิวนะครับผม จะยอดไลก์ ยอดวิวก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับผม โอเค นั่งเมินแล้วปวดแข้งแล้วนะครับผม อันนี้ตุ๊ลุงเปิ้นก็สวดไปนะครับผม เป๋นก๋านสวดนำทางนะครับผม เดี๋ยวไปซอกผมถ่าย เปลี่ยนมุมไปพ่องนะครับผมเนาะ ปี๋แล้วปี๋ก่อนนะ เปิ้นเผาในโฮงเฮียนนี่นะครับผม เป๋นเจ้าอาวาสนะครับ เปิ้นเผาในโฮงเฮียนนี่เนาะ ผมจ๋ำได้ ผมเกยมาอยู่ แต่ต๋อนนั้นผมยังบ่ได้ทำช่องยูทูบ ยังบ่ได้ถ่ายทำเตื้อนะครับผมเนาะ ครับผม นำหน้าด้วยขบวนของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านะครับผม ทั่วจังหวัดละปูนเจียงใหม่นะครับ มากั๋นนะ มาร่วมงานของตุ๊ลุง จ๋ำจื้อบ่ได้เตื้อนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยถามเปิ้นนะ อันนี้ตามมาด้วยขบวนของผู้เฒ่าผู้แก่ อี่ป้ออี่แม่ ป้อหอป้อเฮียนนะครับผม ป้อจายก็ตามพระเจ้าตุ๊เจ้ามานะครับเนาะ คนนักขนาดนะครับผม พอขบวนนี้เสร็จก็ต่อมาด้วยผู้หญิงนะครับผม หรือว่าแม่หอแม่เฮียน แม่แฮ้งแม่ไม้ เปิ้นฮ้องอะหยัง แม่บ้านนะครับผมเนาะ ก็ตามกั๋นมาเรื่อยๆ นะครับ วันนี้บ่ปอมีแดดเต้าใดนะครับผม มันอากาศมันจะอ่วมๆ หน่อยนะครับผม มันจะฮ้อนๆ อ่วมๆ หน่อยนะครับผม เปิ้นสะพ่องเปิ้นก็ว่าอ่วมเห็ดถอบนะครับผม ครับ ใผไปใผก็ผ่อกั๋นนะ คนเดียวนะ คนไหนงามบ่งามก็เข้ากล้องก็โบกไม้โบกมือได้นะครับผม หรือว่าจะไปขอได้รับชมช่องของผมในยูทูบก็ว่าหัน เอ้ย แม่หันตั๋วเก่าตวยก็คอมเมนต์ได้นะครับผมนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเลยนะครับผม นะครับ ขบวนกำลังเริ่มมาแล้ว คนนักอยู่นะครับผม คนรออยู่ตี้อะหยังก็เปิ้นฮ้อง ตี้เตรียม
ครับ
ตี้เปิ้นเตรียมพิธีหั้นก็นักอยู่นะครับผม อ๋อ ตอนหลังนี่ม่วนนะครับผม
นี่มันลอลิงเน่อ ระวังเน่อ
อันเปิ้นฮ้องอะหยังก็ เมรุชั่วคราวนะครับผม หรือว่าที่เผาปราสาทเนี่ยกำลังเคลื่อนไปกันนี่ครับผม คนรออยู่ตี้ปุ้นก็นักนะครับ คนมาส่งเดินส่งนี่ก็นักพอสมควรนะครับผม อันนี้รถแห่เปิ้นใจ๊รถอีแตนนะครับผม เป๋นรถแห่ของคณะเวียงท่ากาน หรือว่าบ้านต้ากานนะครับผม ลูกเวียงกานเนาะ เป๋นคณะแห่ ขบวนแห่ปิดท้ายนะครับผม ข้างหลังเขาบอกว่าเตียวตวยมาไม่รู้ก็มีนะ ไปตางหน้ากั๋นต่อนะครับผม แห่ตังหน้าพ่องตังหลังพ่อง หื้อฮับชมโดยทั่วเนาะ แห่ก็มุมเดียวก็แบบหันมาบ่ทั่วนะ อันนี้ผมก็ได้หันไปตวย เตียวแอ่วไปตวย ได้หันคนแบบค่อยๆ อะนะครับนะ อิดนี่มันบ่อิดอะไร มันฮ้อนอ่วมนะครับผมวันนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะเซาะแทรกไปตางข้างก่อนนะครับผม เพื่อไปถ่ายหื้อฮับชมตางหน้าต่อนะครับ เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ตุงสามหางได้เคลื่อนถึงเมรุชั่วคราวแล้วนะครับผม ก็จะมีประทบดังขึ้นนะครับผม เอาแล้วนะครับผม จะเลี้ยวเข้าตรงนี้แล้วเนอะ
ไป ไปก่อน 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 เอาไป เอาไป เอาไปก่อน เอาไปก่อน
เอาแล้วนะครับผม ต้องตีโค้งหน่อยนะครับผม มันแคบนะ เลี้ยวเข้านี่นะ คนละครับ แบบใช้ความชำนาญหน่อยนะครับผม ตุ๊ปี้ก็เป๋นคนส่งสัญญาณนะครับผม
ไปก่อน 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 ใครวะน่ะ ไป เอาไปก่อนเลย มาสวย ออกไปก่อน
เอาได้
ไป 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 ไปจริง ไปจริง
ถนนมันแคบไปหน่อยนะครับผม คนมันยัดกั๋น ถนนมันแคบนะครับผม เป๋นหยังนะครับผม เดี๋ยวตุ๊ลุงก็เถิงแล้วครับผม ใก้เถิงละ ค่อยใจ๋เย็นๆ กั๋นไปครับ แคบไปหน่อย เป๋นหยัง เดี๋ยวก็เถิงละ มอบอยู่นี่กั๋นนะครับผม เดี๋ยวถ่ายให้รับชมตรงนี้ ให้เปิ้นไปกั๋นก่อนนะครับผม อุ๊ย เบา เบา เบา
สุดยอดเลย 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 ยกเลย
เอาโหยได้ เอาละ
ตังหลัง ตังหลังให้อันตราย ตังหลังให้อันตราย ไปหุ่นตังหน้าบน
ไป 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 ไปเลยนะ ไปเลย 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 เอาหุยจ้ะ
ไปผุยตังหน้า ไปผุยตังหน้า ตังหลังยัดกั๋นเน่อ ไปผุยตังหน้า ตังหลังยัดกั๋น
ยัดกั๋น มายัดกั๋น
เอาออกมาก่อนก็ได้เน่อ เบาก่อน เบาก่อน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11
คนมาส่งนักนะครับผม
ศรัทธานาบุญมาแล้วหาตี้นั่ง
เอาแล้วนะครับผม
เดี๋ยวจะเอาตุ๊ลุงบนปราสาทแก้ววิมานคำหลังนี้จะถวายให้ตุ๊ลุง
ศรัทธาฟั่งสะเจือกเต๊อะเน่อ ไปก๋ำเจือกก่อน มันถึงปราสาท แต่มันมีไฟลา เดี๋ยวโอ้ย เข้ามาใหม่โอ้ยเน่อ พระหมดหนีแล้วก็ปราสาทเป่ามันต้องมีอ้อมไป
ไปหอมเนี่ย ไปหอมเนี่ย
โอ้ยเน่อ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเน่อ เดี๋ยวเน่อ ก็เดี๋ยวท่านพระครูเคลียร์ก่อน มันหล่ม
มันหล่มนะพระครู
มันหล่ม
ฝนมันตกมันหล่มหน่อยนะครับผม สแนล โอเคนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะตี้กั๋นเนาะ เดี๋ยวผมไปย้ายร้านผมมาตั้งก่อนนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวตอนเปิ้นเผา เดี๋ยวผมจะถ่ายให้รับชมแหมรอบนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับผม ที่รับชมและติดตามนะครับผม คนนักแต๊ๆ นะครับ วันนี้มาส่ง นี่ปราสาทแก้ววิมานทิพย์ของตุ๊ลุงนะครับ งามขนาดนั้น งามมุมถ่ายก็งาม ฮ้อนก็ฮ้อน คนก็มาผ่อมาส่งกั๋นนักนะครับ
ขอแรงผู้ชายหลายหน้อย ก็เดี๋ยวเขาจะได้ยกเอาล่อง
โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม เดี๋ยวคนจ้วยตึงมีปะเลอะเนาะ ผมขอไปย้ายครัวผมมาตั้งก่อนนะครับผม ตั้งขายก่อนเนาะ โอเคครับ
อ้าว พร้อม
ตี้กั๋นนะครับผม สวัสดีครับ